สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางที่รักทั้งหลาย วันนี้เราได้มา เยี่ยมเยียนสวนยางของป้าสาคร สายนุชสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ฉะนั้นการที่เรามาถ่ายทำเนี่ย ต้นยางสวนยางที่ขาดการดูแลรักษา กับยางที่ดูแลรักษามาอย่างดีในระยะเริ่มต้น เราจะเห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจน นี่คือขบวนการที่ผม ได้ แนะนำ นะฮะได้พาเกษตรกรชาวสวนยาง มาดูมาชม ถึงข้อแตกต่างฉะนั้นเป็นข้อคิดอยู่เรื่องหนึ่งว่าการดูแลรักษาต้นยางตั้งแต่เริ่มต้น การดูแลรักษาต้นยางตั้งแต่เป็นเบี้ยยางดูแลรักษาต้นยางตั้งแต่ การพิจารณาในการที่จะใส่ปุ๋ยนะฮะ กำจัดเชื้อโรคเชื้อรา หรือการพิจารณาในการที่จะบำรุงรักษายางเนี่ย เราต้องคิดนะฮะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะอัดแต่ปุ๋ยเคมีเข้าไป ใครแนะนำร้านค้าแนะนำให้ใช้ฉีดไอสารเคมีมันก็หมดพังหมด ฉะนั้นเนี่ยตรงจุดเนี่ย เลย เราต้องคำนึงถึงว่า รักษาดินยังไง รักษายางยังไง รักษาลำต้นยังไง การตัดแต่งกิ่งใบอย่างไร ฉะนั้นต้องอยากให้เกษตรกรเนี่ยต้องรู้ถึงตรงนี้ด้วย ครับ จากการได้พูดคุยได้เยี่ยมเยียนกับป้ามานี่ก็ได้ทราบว่าป้าปลูกยางที่นี่ ทั้งหมดนี่แบ่งเป็น2ล็อกใช่ไหมครับ
จ้า
ตรงนี้ประมาณกี่ต้นครับป้า
1,000 ต้น
1,000 ต้น 1,000 ต้นแล้วทางด้านหลังทางด้านนู้นประมาณกี่ต้น
900
900 ต้นโอ้ป้าก็มียาง ประมาณ10,000 ต้นนี่ก็ ถ้ากรีดพร้อมๆกันก็เศรษฐีย่อมๆนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่แบ่งเป็น2ส่วน นะครับพื้นที่แบ่งเป็น2ส่วน2ส่วนนี้ คือตรงเนี้ยก่อนที่ปลูกเนี่ยป้าไม่ได้ ดูแลบำรุงรักษาเลย
ไม่ได้ดูแลเลย ปลูกไว้ก็ไปหาเงินหา
หาเงินหาทองข้างนอก
<chuckles>
เรียกว่าทิ้งไว้เลย
ทิ้งเลยปลูกแล้วก็
5 ปี 6 ปี กี่ปีครับป้า
5 ปี
5 ปีทิ้งไว้เลยก็หญ้ารกรุงรัง
แต่ก็ได้มาปีละครั้ง
มาปีละครั้งมาเพื่อ
มา เอาหญ้า
มาดู
มาดูมาเอาหญ้า
มาเอาหญ้าออก
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แล้วเริ่มรู้จักกับ R-119 นี่ จากไหนครับหรือว่าได้ยินมาว่าเขา ใช้มาก่อนหรือสวนอื่นใช้มาก่อนแล้วเราเริ่มหามาใช้บ้างหรือยังไง
เราก็หามาบ้าง มีคนพูดให้ฟังบ้าง
ผมอยากจะเรียนถามป้าว่าสวนยางที่ยังน้อยอะนะ ยางเล็กอะที่4 ปีที่ป้าทำอยู่เนี่ยอีกประมาณ 8-9 พันต้นเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยป้าทำยังไงมาใช้ตั้งแต่ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มต้นไหมหรือตั้งแต่เป็นเบี้ยยางยังไง
ตั้งแต่ เบี้ยยางเลย ตั้งแต่ลงหลุมเลย เอาปุ๋ยลงแล้วก็ดินลงนิดนึง แล้วก็ยางลง
ครับ ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย
ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
การใช้ไอ้ถุงสีส้มเนี่ยใช้ตระกูล R-119 นี่มาตลอดเลย
จ้า
นะฮะ
เพราะว่าเรารู้แล้วไงว่ายางใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เราไม่ได้รักษาเรา
เราไม่ได้ดูแลมา5 ปี นั่นมีเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว
ยางเล็กเราก็เลยใช้ตั้งแต่เริ่มเลย
อ๋อตั้งแต่เริ่มเลย แล้วไปสังเกตไหมว่ามันแตกต่างไหมมันจะทันกันไหมเนี่ยตรงนี้
มันเท่ากันหมดเลย
เท่ากันแล้วนะ4 ปีที่หลังไอ้นี่4 ปีแต่กลับกลายว่าเริ่มบำรุงรักษาตั้งแต่ต้น
ต้นมันเท่ากันเลยที่ใส่มาแต่ที่ไม่ใส่น่ะมันต้นเล็กต้นใหญ่ยังเล็กๆก็มี
อย่างเล็กๆก็มี
เพราะว่ามันไม่ได้ดูแล
ป้าพูดตรงๆเลยว่ามีสารเคมีอะไรลงไปไหม
ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แต่ปุ๋ย R19 อย่างเดียว
ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
กับฉีด
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
พ่นใบ
แล้วก็ การบำรุงรักษาดีมาตลอด
ดี
ดีมาตลอด
แต่ว่าใจใส่เขาอย่างเดียวเลย
ตั้งแต่นั้นก็เลยใช้ปุ๋ย R-119 เอามาใส่
จ้า
ตั้งแต่เริ่มคิดจะบำรุงแล้วว่างั้นเถอะเมื่อก่อนนั้น5 ปีไม่ได้บำรุงเลย
ไม่ได้บำรุงเลย
และเริ่มคิดจะบำรุง
จ้า
หน้าฝนขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดปัญหากับป้าที่เคยเล่าป้าเล่าให้ฟังว่ามันก็เกิดปัญหามีเชื้อรา ไหนป้าลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าหน้าฝนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในเรื่
มันเกิด
องเชื้อรา
มันมีเชื้อรามันเป็นลายดำ
ครับ เป็นลายดำ เป็นลายดำเนี่ยหมายคือว่าเป็นลายดำเป็นทางมาจากต้นเลย
เป็นทางต้นดำๆไหลลงมา
ไหลลงมาเลย
ใบมันก็ลายด้วย
ไปลายไปจุดซึ่งไอ้โรคนี้เป็นเรื่องปกติหน้าฝนนี่จะมีทุกสวนไหม
ก็ไม่รู้ของคนอื่นแต่ว่าของเรามันเป็น
ของเราเนี่ยเป็นแล้วนะฮะเริ่มเป็นแล้ว แล้วหลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยป้าได้เอา อะไรมาใส่
เอา ยา
ไอ้ยาไอ้ขวด
ยาขวดนั่น
ไอ้ R-119 เนาะ
จ้า
ไอ้ยาน้ำ
ยาน้ำ
ป้าต้องใช้วิธีไหนเอามาผสมน้ำ
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ
จ้า
แล้วก็ใช้วิธีการ
ฉีดพ่น
ฉีดพ่นไป
ตามลำตัวตามพื้นดินตามใบด้วย
อ๋อฉีดไปหมดเลยนะ
ฉีด
ฉีดหมด
ต้นลงมาเลย
อ๋อ
ฉีดตามต้นลงมาถึงดิน
ทั้งที่ดินด้วยที่ต้นด้วยที่โคนต้นด้วย
จ้า จ้า
นะฮะ และหลังจากนั้นแล้วเราฉีดแล้วเราสังเกตไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
มันดินดีมันไหลดีกว่าเก่าอีก
เชื้อรามันก็จางหายไป
หายไป
กลับกลายว่าน้ำยางก็ไหลดีกว่าเก่าด้วย
ไหลดี
ไหลดีกว่าปกติด้วย
ไหลดีกว่าปกติ
ฉะนั้นใช้ทั้งปุ๋ยใช้ทั้งยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราเป็นตัวทำให้ดินดีทำให้ น้ำยางออกมามากกว่าปกติ
มากกว่าปกติ
แต่ไม่ใช่มากจนประเภทไหลโจกออกมาไม่มากขนาดนั้นแต่ว่าไหลแบบสม่ำเสมอ
ไม่มากขนาดนั้นหรอกแต่ เพราะว่าเราเพิ่งใช้ไง
นะครับสวนยางของป้านี่ใส่ปุ๋ยปีละกี่ครั้งครับ
ปีละ2 ครั้ง
2 ครั้งก็คือช่วง
ต้นฝนปลายฝน
ต้นฝนปลายฝน แล้วก็ไอยาที่ป้าเอามาฉีดเนี่ยป้าฉีดช่วงไหนบ้าง
ฉีด ทุก7 วัน15 วันก็ฉีด17 วันก็ฉีดเวลาว่างก็ฉีด
อ๋อ เวลาว่างก็ฉีดนะ
จ้า
ไม่ละเลยก็กลัวปัญหาโรคเชื้อโรคเชื้อรามา
จ้า
นะครับแล้วยานี่ จำเป็นไหมต้องเอาไปฉีดในต้นเล็กๆนี่ยาป้าต้องฉีดตลอดไหมว่าช่วง
ฉีดแต่ว่าไม่ฉีดเยอะเหมือนต้นใหญ่
อ๋อไม่ฉีดเยอะมันต้นใหญ่มันยังเล็กอยู่
เพราะว่าเขาแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับครับแล้วหลังจากที่ใส่ครบสูตรครบชุดแล้วเนี่ยพอเรากรีดยางออกมาเนี่ยน้ำยางเริ่มออกมีความรู้สึกยังไงน้ำยางเริ่มออกแล้วป้ารู้สึกยังไง
ก็ดีใจ
ดีใจน้ำยางเริ่มออกแต่ว่าออกก็พูดกันตรงๆว่าออกยังไม่มากนัก
ยังไม่มาก
ยังไม่มากนักเพราะว่าเราขาดการบำรุงดูแลรักษา
จ้า
แล้วพอใส่ออกมาแล้วเนี่ยพอใส่ตระกูล R-119 หรือใส่ปุ๋ย R-119 เข้าไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับป้าสวนยางของป้าเป็นยังไงบ้าง
มันก็เริ่มโตขึ้นมันก็ดี
เริ่มโตขึ้นดินดีขึ้น
ดินก็ดี ดินดีขึ้น
ก็อยากจะให้พี่น้องชาวสวนยาง ของภาคอีสานได้ รับรู้รับทราบว่าการบำรุงรักษายางตั้งแต่เล็กๆดูแลเขาตั้งแต่เล็กๆการใส่ปุ๋ยการพิจารณาต้นยางเบี้ยยางต่างๆ ที่เราจะเอาเข้ามาปลูกตรงเนี้ยเราต้องดูให้มันชัดเจนด้วยว่า ซึ่งป้าเนี่ยแกยอมรับกับผมมาว่าแกพลาดในระยะ5 ปีแรกในสวนเนี่ย แกพลาด ทำไมเราถึงต้องพามาสวนที่ขาดการดูแลรักษามาถึง5 ปี แล้วเพิ่งจะมาดูแลรักษาในระยะปี2 ปีหลังนี้ เพราะว่าไอ้สวนแบบเนี้ย มันมีเยอะครับ เขาจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยต่างๆยี่ห้อในทั่วประเทศ แม้กระทั่งบางครั้งก็เอาปุ๋ยจากต่างประเทศมาใส่ซึ่งเกษตรกรบ้านเราใครว่าดีใส่หมดโลด ผลสุดท้าย คนที่ช้ำตัวที่ช้ำที่สุดก็คือตัวสวนยางเอง ซึ่งป้าแกก็มีประสบการณ์ ว่าให้เราอยากจะมาดูตรงนี้มาทำตรงนี้ว่าที่แกขาดการดูแลบำรุงรักษามา5 ปีเนี่ย มันมีผลลัพธ์ยังไง และป้าแกก็เป็นคนที่พัฒนาต่อเนื่องในเรื่องของการปลูกยาง แกกับสามีแกก็เริ่มไปปลูกใหม่ จะหาข้อเปรียบเทียบว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของ R-119 แล้วเนี่ย ในทุกส่วนไม่ว่าจะเป็น ถุงสีส้มไม่ว่าจะเป็นขวดยูริก้าพลัสแมกโก นะฮะ แกก็เริ่มเอาไปพัฒนาในยางเล็กของแกประมาณ 9,000 ต้น นะฮะประมาณ 9,000 ต้นซึ่งแกวัดเลยแกวัดดวงเลย 9,000 ต้นนี่ แกคิดว่าถ้าแกดูแลเอาใจใส่อย่างดี ทำตามขั้นตอนที่ทางเราแนะนำหรือทางที่แกศึกษามาด้วยซึ่งจริงๆแล้วการแนะนำเนี่ยเกษตรกรทุกคนเนี่ยก็ศึกษาขั้นตอนมาจากในที่ต่างๆ ก็มาหาบทสรุปว่าจะทำยังไง จนแกได้พัฒนาสวนยาง อีก 9,000 ต้น ยาง 4 ปี ไล่ทันยาง 8 ปีของแกละ ผลพิสูจน์ที่ป้าใช้ R-119 ไอ้ถุงสีส้มกับยาขึ้นมานี้นี่ป้ามีความรู้สึก เอาความรู้สึกตรงๆเราป้าพึงพอใจในตัว สิ่งที่โรงงานเขาทำมาไหมยังไง
พอใจ
นะฮะ
พอใจมากเลย
ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ย ป้าคิดว่า จะกลับไปใช้ปุ๋ยตัวอื่นจะกลับไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ไหมหรือยังไง
ไม่ใช่ใช้ตัวนี้แหละ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะ
จ้ะ
ฉะนั้นผมขอจะสรุปตรงนี้ว่าถ้าใครอยากจะมาดูสวนยางป้ายินดีให้เป็นวิทยาทาน อยู่ที่บ้านตาดน้ำพุ
จ้ะ
อำเภอผือ จังหวัดอุดร พี่น้องชาวสวนยาง ต้องการที่จะมาชมมาดู ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นกันชัดๆก็ติดต่อผ่านรายการมาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ผมอาจารย์เทพเมืองคุณย่าก็ขอ ลาคุณป้าสาคร
สวัสดีค่ะ
และท่านผู้ชมไว้ณตอนนี้เลยครับสวัสดีครับ